คนรักกันน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาและฟังดีๆนะอย่าใช้คำว่าไม่มีเวลามาเป็นข้ออ้างเวลามึงทำงานเสร็จอะแค่มึงหยิบมือถือขึ้นมาแล้วพิมพ์แชทไปหาอีกฝ่ายนอนยังกลับบ้านแล้วนะเพิ่งเลิกงานเหนื่อยจังเลยวันนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรออย่าบอกว่าไม่มีเวลาครับมันคือคำพูดของคนมักง่ายมึงมีเวลาแหละแต่มึงไม่ทำแล้วมึงก็ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของทั้งคู่มึงไม่ทักเขาไม่ทักต่างฝ่ายต่างคิดไปเองอ๋ออีกฝ่ายคงไม่มีเวลาเฮ้ยคงเบื่อกันแล้วมั้งเลิกเลิกกันไปเถอะเงียบทั้งคู่และหายกันไปมึงไม่ได้รักกันครับถ้ามึงรักกันแค่หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปตัวเองวันนี้กินไข่พะโล้ตัวเองดูดิถ้าวันไหนเจอกันนะเดี๋ยวเขาพาไปกินไข่พะโล้เจ้านี้อร่อยมากตัวเองอุ๊บผัดไทยแถวที่ทำงานเขาตัวเองต้องลองกินหูอร่อยมากแค่นี้มันยากนักหรือไงกับการที่เราทำให้คนรักอย่าบอกว่าไม่มีเวลาทุกคนเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันครับแค่เราเจียดหนึ่งนาทีสองนาที <laughs> พูดแล้วโมโหอะแค่มึงหยิบมือถือขึ้นมามึงพิมพ์ไปหาเขาอะหรือมึงถ่ายรูปว่าเอองานหนักแค่นี้เอง อย่าบอกว่าไม่มีเวลามึงมีแต่มึงไม่ใช้เวลานั้นที่พูดแล้วโมโหอ่ะ <laughs> เอาไปหมัดหนึ่งพูดให้ฟังและกลับไปคิดว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมันถูกหรือมันผิดถ้าผมผิดแย้งผมได้เลยแย้งผมได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นเก็บประสบการณ์ครั้งนี้แล้วครั้งหน้าปรับปรุงและดูแลรักครั้งใหม่ให้ดีกว่าครั้งนี้ตอนนี้เลิกกันแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ครั้งหน้าครั้งต่อไปความรักครั้งใหม่ดูแลมันให้ดีอย่าให้เป็นแบบนี้อีกนะครับคมจาก